สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมเช่นเคยนะ ใน WOW Channel นะครับช่อง YouTube ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆแล้วนะ วันนี้มันมีเหตุให้ต้องมาพูดกันว่า คือ อันดับแรกเลยอย่างที่เพื่อนๆรู้ผมขับ BOLT ช่วงนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง BOLT ใช่ไหม ตอนนี้ผมจอดรถติดอยู่ตรงบริเวณ อาคารของโรงพยาบาลตำรวจเมื่อกี้ลูกค้าล่าสุดที่ผมมาส่ง จาก วัดพระแก้วเป็นผู้หญิงฟิลิปปินส์สามคน มาลงสยามนะ รถติดมากโอเค แล้วก็ ตอนแรกก็กะว่าจะรับจะรับงานต่อ แล้วยังไงอะ จากสภาพจราจรนะเพื่อนๆผมรับอะไรไม่ได้อะงานมันมาเยอะมากเลยบอกตรงว่างานเยอะงานเยอะจริงแต่ว่ามันกระดิกตัวไปไหนไม่ได้ แล้วพอลูกค้ามันรอเราไม่ได้ มันยกเลิกงาน มันปิดมันมันเขาเรียกว่าอะไรเขาเขายก cancel อ่ะเออ เขา cancel งาน แล้วก็เสียคะแนนอีก ลูกค้ายกเลิกเยอะๆอย่างเงี้ย แล้ว เหตุอีกอย่างคือรถมันติดน้ำมันแล้วก็ต้องเปลืองใช่ไหม เพราะเครื่องมันทำงานตลอดเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะแม่ง เราก็ได้ลูกค้าไม่เยอะ แล้ววันนี้เชื่อไหมเพื่อนๆผม มันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้ คือวันนี้เป็นวันจันทร์นะเออหรือเพื่อนกันวันจันทร์ แล้ว ตั้งแต่เช้าเลย รถติดมากเลยวันนี้นะ ผมได้แต่ละออเดอร์วันนี้ ไม่ถึงร้อย แปดสิบห้าบาทเจ็ดสิบบาท หกสิบห้าบาทเพื่อนๆ ผมยังมานะไปเอานะไปรับเขานะมาส่งนะ อะไรอย่างเงี้ยไม่แบบมันก็ไม่พูดยังไงแล้วป่ะแล้วที่สำคัญคือตอนนี้วันเนี้ย โบอะ มันเริ่มที่จะคิดค่าคอมมิชชั่นแล้ว เพื่อนๆคิดดูนะ ค่าคอมมิชชั่นอะของ BOLT น่ะ ร้อยละสิบห้าบาท ผมมาคำนวณดูเมื่อกี้เนี่ยผมวิ่งมาได้ยังไม่ถึงพันบาทนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พูดแบบแมนๆเลยนะ ผมวิ่งไม่ถึงผมได้ประมาณแค่แปดร้อยกว่าบาทมั้ง แล้ว เดี๋ยวก่อนนะให้ดูนะ มันคิดอย่างนี้ผมเว้ย เออเขาคิดเนี่ยวันนี้อ่ะผมวิ่งได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทนะเพื่อนๆวันนี้นะ แล้วยังไงไหม ค่าคอมมิชชั่นผมลดเขาลดให้ผมอ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทจุดสี่สตางค์อ่ะเห็นป่ะ ผมไม่ได้โม้เลยนะ เรื่องมันจะอาจจะกลับกลับมันนะ นั่นคืออะไร นั่นคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ลบไปหนึ่งร้อยสี่สิบเดี๋ยวให้คิดกันอย่างนี้เลยเห็นเห็นกันเลยนะ อ่าเดี๋ยวนะหาเครื่องคิดเลขก่อน อึดอัดว่ะบอกตรงแบบ มันมัน มันทำให้ผมรู้สึกว่า ความคุ้มค่ามันเริ่มจะไม่ไม่ไม่มีแล้วอะอ่ะดูนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทเป็นตัวเลขกลมๆผมจะเหลือเก้าร้อยเก้าสิบสองบาท เก้าร้อยเก้าสิบสองบาทวันนี้ผมเติมน้ำมันไปทั้งหมดหกร้อยบาท ไม่ต้องคิดค่ากินนะเพื่อน ผมเหลือสามร้อยเก้าสิบสองบาท นะครับ น้ำมันหกร้อย ผมหักหักจากเมื่อกี้นี้เหลือสามร้อยเก้าสิบสองบาททำงานสิบสองชั่วโมง ผม ก็ไม่ได้พูดยังไงเหมือนกันนะ คือ ด้วยด้วยด้วยที่ต้นทุนเรามันสูงนะผมว่านะ ต้นทุนของเรามันสูงเพราะว่า เราเป็นรถใหญ่แล้วเราใช้น้ำมัน แล้ววิ่งตลอดมันก็กินมันก็มีค่าค่าสิ้นเปลืองค่าเชื้อเพลิงอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมมาได้งานที่แบบ งานแบบปลาซิวปลาสร้อยอ่ะ งานเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยงานไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ย ร้อยต้นๆร้อยแปดบาทร้อยไม่เคยได้สองร้อยกว่าบาทวันนี้ไม่ได้แล้วแล้วเพื่อนคิดดูนะว่า ผมต้องเป็นหนี้โบอีกร้อยสี่สิบบาทต้องส่งเงินไปให้เขาอีกคือ หักจากรายได้ที่เราพึงได้ร้อยสี่สิบบาทนี่ไม่ใช่น้อยๆนะเพื่อน ร้อยสี่สิบบาทเนี่ยผมกินข้าวได้สองมื้อเลยนะ คือคือผมไม่ได้เบลมว่าโบไม่ดีนะ ผมก็จะว่าโอเคเขาเขาถึงเวลาที่เขาจะคิดค่าคอมมิชชั่นไง เป็นเรื่องของเขาแล้วเป็นส่วนของเขาเพราะว่าเราก็กินฟรีมานานใช่ไหมผมก็เข้าใจตรงนี้ แต่มันแบบ พอพอถึงเวลาจริงๆปั๊บ วันนี้เป็นวันแรกแล้วผมก็ลองลองพยายามที่แบบปรับใจดูเอ้ยไม่เป็นไรเว้ยลองดู เนี่ยผมวิ่งเต็มที่เนี่ยคือแต่เช้าห้าโมงเนี่ยผมจะไม่สามารถทำงานได้เลย พอรถแม่งติดมันติดแบบนี้มันติดอะไรเงี้ยแล้วผมไปรับใครก็ไม่ได้ ไปก็ติดไปรับเขาติดไปส่งเขาก็ติดผมได้อะไรอ่ะ แล้วมันอยู่ในถังโดนเผาไปหมดเลย เงินผมโดนเผาหมด มันไม่คุ้มไงเพื่อนผมมองแล้วว่า ฟางเส้นสุดท้ายที่ผมมีกับโบ๊ทเนี่ยมันเหลือน้อยเต็มทีแล้วเพื่อนๆ ผมคิดว่า โอ้ยอาจจะไม่วิ่งอ่ะ ถึงจะเป็นเป็นค่ายอื่นหรือไงผมก็ ยังไม่รู้นะคือตอนนี้ผมมองตัวว่าผม ผมยังไม่อยากตัดสินใจอะไรมากไปกว่านี้เพราะว่า เออ มาเจอแบบนี้แล้วเรารู้สึกโอ้โหแบบ มัน มันท้ออ่ะแต่บอกตรงนะว่า ผมเริ่มมีอาการแบบท้ออ่ะ คือไอ้เรื่องรถติดอะ ผมยังยังเต็มที่เลยนะ ยังพอถูพอถ่ายถือว่าโอเค เราเราเลือกที่มาทำงานแบบนี้นะ เราก็ต้องแบบ เออว่ะ รับสภาพพยายามปรับใจนะถึงแม้ทุกวันนี้ตัวเองแบบแม่งจะเป็นโรคประสาทเอาอ่ะเพราะว่ารถมันติดแล้วแบบ พาผมพาผมเครียดมากเลยบอกตรงนะเพื่อนๆแบบ เรารู้สึกว่า อาจจะมีหลายคนคิดว่าอ้าเป็นอย่างนี้แล้วแล้วมาทำทำไมอ่ะ มาเลือกทำทำไมอ่ะก็ผมไม่มีทางเลือกไงเพื่อนๆ เออผมก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันตอนนี้ก็กำลังมองคิดอยากหางานอื่นอยู่ ตอนนี้แค่เรื่องการจราจรมาท้องถนนแบบนี้ที่มันติดแบบนี้ ผมเครียดพอแล้ว แล้วผมมาเจอเรื่องค่าคอมมิชชั่นที่มันเก็บแบบนี้อีกอ่ะ โอเคผมเพิ่งรู้นะผมผมผมฟัง ช่องอื่นที่เขาทำเกี่ยวกับ Bolt เขาเขาเขาเล่าฟังว่า Grab เขาคิดร้อยละยี่สิบห้าบาท เขาเก็บยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะเออแต่ว่าอย่าลืมว่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่แต่ว่าค่ารถเขาได้สูงนะเขาได้ราคาเยอะนะ หักจากเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเขาก็ยังเหลืออยู่แต่ Bolt เนี่ยมันน้อยไงมันน้อยแล้วแล้วมันโดนแบบเหมือนเหมือนเมื่อเรา ขูดเลือดกับปูอ่ะเข้าใจป่ะปูแม่งไม่มีเลือดอยู่แล้วแม่งมาขูดเลือดอีกอย่างเงี้ยแบบแล้วรู้สึกว่าหาแม่ง ผมรู้สึกอยากจะระเบิดว่ะแต่ว่าแม่งก็ พยายามใจเย็นครับพยายามพยายามแบบมีสตินะผมว่า ผมรักการขับรถนะเพื่อนๆผมรักนะผมชอบที่จะบริการคนนะ แต่สิ่งที่มันให้ผมมาแบบเนี้ยผมมองว่ามัน มันบั่นทอนความ ความรู้สึกดีๆของผมที่ที่มี ต่อการดำเนินชีวิตของผมว่ะเราตั้งใจกับชีวิตดีๆเลยนะอะไรเงี้ย ที่ผมทำแบบนี้ผมไม่ได้หมายว่าเออผมพูดคนเดียวผมบ้าหรือว่าอะไรนะแต่ว่าเออ ผมอยากจะ ได้ถ่ายทอดอารมณ์ที่ผมมีอยู่ตอนเนี้ยผมเชื่อว่ามีอีกหลายๆคนที่จะรู้สึกแบบนี้แบบเดียวกับผม ถึงคิดคำนึงถึงเรื่องความคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ ผมรู้สึกโอ้ผมเฟลว่ะมองตรงแบบ คือ ถ้าผมขยายเวลาวิ่งเพื่อนๆผมทำอะไรไม่ได้อะ อะไรอะอยากจะวิ่งต่อห้าโมงเย็นหกโมงเย็นทุ่มสองทุ่มอยากจะวิ่ง แต่มันไม่ไม่ได้ว่าเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยช่วงเวลาแบบ prime time แบบ ช่วงที่แบบคนเยอะๆคนเลือกใช้บริการเยอะๆมันมีบวกราคาให้นะให้ แต่ผมรับงานไม่ได้เพื่อนรับแล้วไปส่งเขากว่าจะไปถึง แล้วมีขีดจำกัดคือเรื่องของของน้ำมัน นั่นคือปัญหาหลักนะครับ ให้ผมเปลี่ยนเป็นแก๊สผมก็ต้องลงทุนเปลี่ยนแก๊สอีกอ่ะ มันใช่เรื่องป่ะล่ะ ผมมองดูว่าแบบมันมันเริ่มจะแบบ ตีบตันลงทุกทีทุกทีว่ะเกี่ยวกับเรื่องการขับรถโบ๊ทแบบนี้ เออผมก็ แค่เอามาเล่าให้ฟังนะว่าเออมันเป็นแบบนี้จริงๆนะ บนวันผมกินเนี่ยผมก็พยายามกินให้มันน้อยที่สุดนะเพื่อนๆพยายามประหยัดเลยนะน้ำมันเนี่ยหมดไปกับน้ำมัน วันหนึ่งอ่ะ เอาวันนี้เติมไปแล้วเนี่ยหกร้อยวันนี้หกร้อยแบบ เติมแค่ครั้งละสองร้อยเพื่อนๆเติมปั๊มมาก่อนอย่างช่วงอาทิตย์ที่แล้วผมเติมไปเลยวันละห้าร้อยนะเติมไปก่อนห้าร้อย แล้วก็วิ่งยาวไปเลยแต่ทีเนี้ยมันทำแบบนั้นน่ะเผอิญว่าช่วงช่วงสองสามวันมาเนี้ยผมมี รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับไหนตั้งแต่โดนเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์ เรื่องของอะไรวะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนนั้นไปที่สุพรรณ มันก็เลยทำให้เงินที่เก็บไว้อะมันมันมันมาโดนใช้จ่ายในเรื่องของ รถหมดเลยนี่เหลือยางอีกนะยางคู่หลังนี่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะเพื่อน วิ่งแล้วรู้เลยแบบมันแบบมันลื่นไปลื่นมาแล้วแล้วเริ่มมีความรู้สึกนะถึงความไม่ปลอดภัยนะ แต่ผมก็พยายามประคองนะไม่อยากวิ่งเร็ว มันมีแต่เรื่องว่ะผมรู้สึกว่าแบบ ก็ไม่รู้จะ คือบางคนอาจจะมองว่า ก็ก็ไม่เห็นมีปัญหาเลยพี่ก็แก้แก้ปัญหาไป ขับไปคือแล้วเข้าใจผมขอบคุณนะที่คิดแบบเพื่อนๆแบบ แต่แบบผมมองดูว่าผมตอนนี้แบบผมไม่มีกำลังใจมากพอเลยว่ะบอกตรงๆนะแบบ เจอแบบนี้เข้าไปแล้วแบบ แล้วลองคิดถ้าเกิดผมขับได้พันสอง พันสามพันสี่ เขาหักผมเท่าไหร่วะ คือตอนนี้ผมบอกตรงว่าผมผมยัง ยังรับสภาพของเรื่องการโดนหักค่าคอมมิชชั่นไม่ได้อะ บอกตรงมึงอาจจะเคยตัวหรือเปล่าวะว่า เคยได้แต่ฟรีๆมั้งง่ายๆมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะเพื่อนผมก็ต้องลงทุนนะ ลงทุนทุกวันอ่ะเอาวันละหกร้อยง่ายๆ หกร้อยอ่ะวันละหกร้อย คิดดูว่าเดือนหนึ่งเท่าไหร่ตัวเลขว่าหมื่นแปดนี่ขั้นต่ำนะ บางทีก็เจ็ดร้อยแปดร้อยก็มีนะน้ำมันอ่ะ นั่นคือเงินที่ ที่ผมพึงได้จะต้องได้จากจากการขับรถแต่ว่าโอเคเราเข้าใจว่ามันเป็นต้นทุนในการทำงาน แต่ถ้ามาอย่างเงี้ยโอ้โห ก็ไม่รู้จะพูดยังไงวะเดี๋ยวผมผมจะลองดู feedback กับคนขับ ของ BOLT ดูหลายๆท่านว่าเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะ คือ ผมเจอวันนี้ผมแบบ เราพยายามแบบ สู้กับมันอะกับปัญหาเราพยายามตั้งใจกับชีวิตเราพยายามแบบเออเฮ้ย ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยแต่ว่า ผมโดนมาตั้งตั้งแต่เช้าเลยนะวันนี้รถติดสองราคาต่ำ สามเรื่องน้ำมันสี่คอมมิชชั่นอีก สี่อย่างเนี่ยเพื่อนสี่อย่างนี้แบบแม่งตัวเลยแบบ มัน ก็ นะผมก็ นี่เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออว่ะ ผมรู้สึก เหนื่อยใจว่ะบอกตรงผมเหนื่อยใจนะ เหนื่อยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้แล้วแบบ ในกรุงเทพอ่ะมันก็วนเวียนอยู่แค่นี้ไม่สยามมาบุญครอง เพชรบุรีประตูน้ำโคตรติดเลย แล้วแบบ มัน ผมเป็นคนกรุงเทพแท้ๆนะเพื่อนๆแบบเราก็แบบ เอ้ย ถามว่าชินไหมผมไม่ชินว่ะ มองตรงเพราะอย่างที่ผมเคยพูดเมื่อ อี พี ผ่านๆมาว่า ทำไมผมถึงไม่อยากอยู่กรุงเทพเพราะผมเบื่อเรื่องนี้มากที่สุดเลย แต่สุดท้ายผมแม่งก็ต้องกลับมากลับมามาทำแบบนี้แบบ เต็มๆเลยอ่ะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ คือสิ่งไหนที่เราหนีมันเราเกลียดมันมากแล้วก็ต้องโดนมันอ่ะเจอมันอ่ะแบบนั้นจริงๆ ไม่รู้เลยผมบอกตรงแบบ ก็เนี่ยก็ แค่อยากมาพูดให้เพื่อนฟังว่าเออวันนี้ผม เป็นยังไงบ้างอะไรบ้างลูกค้ามันมีนะเพื่อนๆแต่ว่า อุปสรรคคือเรื่องของเวลาในการทำงานและรถติดเนี่ยแม่งสำคัญแล้วแม่งมาเจอเรื่องคอมมิชชั่นเนี่ย นะครับ ไม่รู้นะบอกอ่ะบางคนอาจจะมองว่าโอ้นี่ยังน้อยไปนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ อย่างค่ายอื่นเขาอย่างเงี้ยโดน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเขาเขาก็ต้องสู้นะ ผมก็ไม่รู้ทำยังไงวะ จะให้ผมมาขับมอเตอร์ไซค์เหรอ ถามว่าขับแล้วขับได้นะเพื่อนๆแต่ว่า มัน เราก็ไม่รู้อ่ะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าผมจะเอายังไงนะกับเรื่องพวกนี้ มานะก็เนี่ยแค่อยากระบายให้ฟังนะเว้ยเพื่อนๆเออแบบแบบนี้ว่าแบบ แล้วมันหมดมันหมดเวลางานผมเลยนะทั้งที่จริงอะผมอยากจะขับต่อนะ แต่ด้วยด้วยเหตุปัจจัยอะไรหลายอย่างมันทำให้ผมต้องไม่ได้ขับนะเพื่อน เหนื่อยว่ะผมเหนื่อยใจมากเลย วันนี้ แล้วเนี่ยเป็นเป็นหนี้โบอีกนะร้อยสี่สิบบาท ต้องจ่ายเขาไม่รู้จะจ่ายยังไงยังไม่รู้เลย เดี๋ยวคงมีวิธีการจ่ายแหละ อืม โอเคเพื่อนๆผมแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสิบห้านาทีแล้ว ก็แค่อยากอยากพูดและแสดงความรู้สึกของเราออกมาว่าเออ วันนี้เป็นอีกวันนึงที่พี่ผมมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะ นะครับก็แค่นั้นแหละเพื่อนๆขอบคุณมากที่ฟังผมนะก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ลองขับที่ขับ Bolt อยู่แล้วนะครับแล้วมาฟังช่องผมนะ เอ่อ ยังไงพี่คอมเมนต์มาบอกผมด้วยแล้วกันว่ามีวิธีทางแก้ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์มาแล้วกันว่าว่าใจยังไงนะพี่มีความเห็นยังไงบ้างนะพี่ๆเกี่ยวกับเรื่องของค่าคอมมิชชั่นอะไรประมาณนี้นะครับเออลองลองบอกมาว่า เราจะแก้ไขยังไงต้องทำยังไงผมผมผมขอคำแนะนำนะครับ นะ งั้นแล้วกันสำหรับวันนี้โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันครับรถมันโล่งๆหน่อยแล้ว ผมก็ คง ขับต่อไปก่อนนะ แต่คงไม่วิ่งรับงานแล้วเพราะดูแล้วผมไม่ไหวจริงๆผมยอมแล้ววันนี้ไม่เอา โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ